รถเมล์คะนึงนิจประกาศข่าวดีท้องแล้ว แพ้ท้องหนักมากไปทำงานแทบไม่ไหว ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสำหรับรถเมล์คะนึงนิจที่เพิ่งออกมาประกาศข่าวดีว่า ตอนนี้กำลังจะเป็นว่าที่คุณแม่แล้ว หลังจากที่แต่งงานมาได้ปีกว่า โดยรถเมล์ได้โพสต์ภาพพร้อมครอบครัว ทั้งสามีและคุณแม่รวมถึงภาพอัลตราซาวด์ลงอินสตาแกรมและอัปเดตอาการว่าแพ้ท้องหนักมาก ไปทำงานแทบไม่ไหวทำให้เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลยงานนี้ สุขสันต์วันเกิดนะคะหม่ามี้วันเกิดปีนี้ของขวัญสำหรับครอบครัวเรา ก็คือจิ๋วน้อย น้องจิ๋วลันลาในท้องสบายใจ ในขณะที่แม่แพ้ท้องไปทำงานแทบไม่ไหว เข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่เลยว่า ยากและอดทนขนาดไหน กว่าลูกจะโตขึ้นมาได้ รักหม่ามี้นะคะ มีความสุขมากๆแข็งแรงแข็งแรง รอมาเล่นกับจิ๋วปลายปีนะคะ ต่อไปสถานะเป็นอาม่าแล้วนะ และแค่โพสต์ไม่กี่นาทีก็ทำเอาคนในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับรถเมล์กันเยอะมาก เช่น เนยโชติกา เอกศุภชัย มิกบรมวุฒิ เบนซ์ปุณยพร นาวทิสานาฏอุ้มลักขณา ปาวลี ปุกลุกฝนทิพย์ เจี๊ยบพิจิตรา ปุ้ยพิมลวรรณ ขอขอบคุณภาพไอจี @รถเมล์อโรฮา ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ